ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับพี่มิวันทั้งช่อง YouTube Goods Mystore สิบห้า นะคะ วันนี้มาหน้าโสดมากเลยนะ <laughs> พอดีจะเข้านอนแอบหนูน้อยมาไลฟ์นะคะ ไม่ได้มาไลฟ์หลายวันไลฟ์ตอนกลาง ตอนเอ่อเวลาเย็นของที่ไทยนะคะ ก็คือ หนูน้อยก็ไม่นอนนะคะเขาไม่ค่อยนอน ก็เลยไม่มีเวลามาไลฟ์วันนี้ก็เลยมีโอกาสเขา แวะมาไลฟ์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามทุกคำถามมีคำตอบก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะ พิมพ์มาตอบให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมนะ ใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี pimja สี่สิบเอ็ด มาได้ เขียนโปรไฟล์หรือว่าสมัครเว็บเดทนะคะ ในส่วนของการสมัครเว็บเดทพิมพ์ก็จะสอนแล้วก็แนะนำในการเล่นนะ บางคนที่ไม่มีประสบการณ์นะคะ หากมีเวลาก็พยายามที่จะอัดคลิปนะคะ วิธีการเล่นของแต่ละเว็บให้ส่งให้นะคะ ส่วนบางคนที่ยังไม่ส่งให้ตอนนี้ก็คือยอมรับว่ายุ่งพอสมควรนะคะ วันนี้อยากจะมาพูดคุยประเด็น อ่า หลังจากที่พิมพ์กินทุเรียนอย่างอร่อยไป <laughs> นะคะ กินทุเรียนอย่างอร่อยไปนะคะ ก็มีพี่คนหนึ่งถามมานะคะว่า ฝรั่ง เขาซีเรียสเครียดมากไหมกับเรื่องของอาหารที่มีกลิ่นนะคะ วันนี้พิมพ์ก็เลยอยากจะมาพูดถึงทุกเมียฝรั่งนะคะ สามีฝรั่งเกลียดอาหารไทย เรื่องจริงที่ไม่อิงนิยายนะคะ ที่เกิดขึ้นในครอบครัวของสาวไทยกับสามีฝรั่งนะคะ ว่า ไม่ใช่ฝรั่งทุกคนนะที่จะชอบอาหารไทย พิมพ์พูดก่อนนะคะ ไม่ใช่ทุกคน บางคนที่เขาไม่ไม่ได้อยู่ในเมืองที่แบบเจริญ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 ในที่นี้ก็หมายถึงว่ามีหลากหลายอารยธรรม หลากหลายเชื้อชาติหรือว่าชนชาติมาอาศัยอยู่ ยกตัวอย่างเช่นหากฝรั่งที่อาศัยอยู่ที่เท็กซัส กับเปรียบเทียบกับฝรั่งที่อาศัยอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย ฝรั่งที่อาศัยอาศัยอยู่ที่แคลิฟอร์เนียก็คือมันเป็นแคลิฟอร์เนียเป็นรัฐใหญ่ที่แบบว่ามีคนเอเชียเยอะ มีคนลาว มีคนม้ง มีคนอะไรเยอะนะคะ แล้วก็คนไทย แต่ในขณะที่เท็กซัสนั้นอาจจะมี คนเอเชียไม่เยอะ ทำให้ฝรั่งบางคนนั้นไม่เคยที่จะได้สัมผัสอาหาร ของชาติอื่นหรือว่าเชื้อชาติอื่น ทำให้เขานั้นไม่เคยเจออาหารไทยนะคะ เมื่อเขาไม่เคยเจออาหารไทยวันหนึ่งที่ว่ามาแต่งงานกับคนไทย นะคะ มาแต่งงานคนไทยแล้วคนไทยคุณต้องยอมรับนะว่าอย่าง <laughs> อย่างคนอีสานของเราก็กินส้มตำ ส้มตำปูปลาร้า อ่า กินหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองมันก็กลิ่นใช่ไหมนะคะ กินปลาเค็มนะคะ กินปลาเค็ม กินอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ปลาเค็มแล้วก็พวกผัดกะเพราพวกนี้นะคะ ที่อาหารรสจัดๆแล้วก็กลิ่นนะคะ ฝรั่งในหลายคนเนี่ยเกลียดอาหารไทยมากนะ แต่เมื่อแต่งงานกับผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยทำยังไง ผู้หญิงบางคนนะ ก็คือขัดใจสามีไม่ได้นะนะคะ ก็คือต้องตามใจสามีก็คือตัวเองก็อดกินนะ นะคะ ดังนั้นพิมพ์จะบอกนะคะ ว่ามันมีจริงๆนะที่แบบว่า ใช้ชีวิตลำบาก เพราะอะไร เพราะเราเกิดและเติบโตมาตลอดชีวิตของเรา เรากินปลาเค็ม เรา <laughs> กินผัดกะเพราที่กลิ่นฉุนๆอะไรพวกนี้นะคะ เวลาเขาจะทำอาหารพวกนี้เขาทำยังไง คือผู้หญิงไทยแน่หลายคนนะ ก็เลือกที่จะไม่กิน ไม่ได้กินนะคะ หากอยากกินนะคะ ก็คือต้องไปออกไป ผัดข้างนอก ผัดกะเพราข้างนอก คุณคิดดูนะว่าหิมะตกนะ มีเคยมีเพื่อนคนหนึ่งเขามา complain นะว่า เอ่อ เขาอยู่ลำบาก เพราะการกินอาหารที่เราไม่ถูกจริตเนี่ยมันก็คือมันก็ยากนะ เราไม่ชอบกินนะคะ อย่างเราจะไปกินพาสต้าไปกินชีสเรากินได้นะ แต่เมื่อมันจะมีไทม์ไลน์ของมัน มันมี limit ของมัน เพราะว่าเราจะไม่ชินกับอาหารพวกนี้ พอวันหนึ่งที่เรามากินแล้วเรากิน กินไม่ได้เยอะ พอกินแล้วเราจะรู้สึกอืดหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ แต่พอเราจะมากินอาหารไทย สามีเขาก็ไม่ให้กิน ไม่ให้กินแล้วก็คือกินในบ้านก็ไม่ได้นะ ฝรั่งบางคนกินในบ้านไม่ได้นะคะ หมายความว่าก็คือกลิ่นมันออกมา ทำให้หลายคนเป็นทุกข์มากนะ ทุกข์สุดๆเลยนะ พิมบอกนะคะว่ามันเป็นอะไรที่ทุกข์มากนะ กับการกินอาหารเนี่ย บางคนไปตากหิมะ ทำอาหารกินมันเคยมีคดีเป็นขึ้นคดีความกันฟ้องหย่ากันมาแล้วนะคะ ในเรื่องของอาหารไทย พิมจะเล่าเคสให้ฟังว่ามันมีผู้หญิงไทยนะคะ ที่แต่งงานไปอยู่เยอรมัน แล้วเขาน่ะเป็นคนอีสานเขาชอบกินปลาร้านะคะ แล้วทีนี้ก็คือนึกยังไงไม่รู้เขาต้มปลาร้าในบ้านนะคะ ต้มปลาร้าในบ้านแน่นอนนะกลิ่นมันออก พอกลิ่นมันออกคือ บ้านฝรั่งกับบ้านคนไทยจะไม่เหมือนกัน บ้านฝรั่งนะคะ ประตูมันจะหน้าต่างประตูหน้าต่างมันปิดหมดอย่างที่ในหลายคนเคยเห็นที่พิมพ์เปิดบ้านให้ดูนะคะ ว่ามันไม่มีอ่า อ่าหน้าต่างที่แบบเปิดอ้าเหมือนบ้านเหมือนที่ไทยนะนะคะ มันจะเป็นปิดกันหมดเลยอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ แล้วกลิ่นมันติด กลิ่นมันติดสามีมานะคะ โมโหนะคะ โมโหเพราะกลิ่นมันออกติดโซฟาติดติดนู่นติดนี่ แล้วทีนี้ก็เอาปลาร้านั้นโยนทิ้งแล้วก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันตีกันนะคะ จนได้ขึ้นอ่าได้ขึ้นศาลได้ฟ้องหย่ากัน นี่มันมันมันถึงขนาดนั้นในหลายคนก็บอกว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้นะ เพราะว่าการใช้ชีวิตเราคือเราไม่ได้กินอาหารในสิ่งที่เราชอบเราต้องการมันก็เริ่มเครียดนะ ผู้หญิงไทยเห็นบางคนนั้นแต่งงานมาตั้งหลายปีนะ สามีสร้างครัวให้ต่างหากนะ ให้คุณไปกินต่างหาก อย่างที่บอกบางคนเขาไม่ให้กินอาหารร่วมอ่าไม่ให้กินอาหารในบ้าน สิ่งสำคัญมากที่สุดเวลาที่เราคุยกับคนนะ คุยกับฝรั่ง เขาต้องเขาต้องเข้าใจเราด้วยนะ ข้อนี้นะคะ เราก็อาจจะเกรงใจเขาอย่างพิมพ์ <laughs> พี่บอกนะคะว่า ตอนที่พิมพ์ย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์กับแฟนนะพิมพ์นึกยังไงไม่รู้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าต้มน้ำปลาร้าเดี๋ยวพิมพ์ทอดปลาเค็มเนี่ย <laughs> ในอพาร์ตเมนต์นะกลิ่นมันก็ <laughs> ฝรั่งตาย ฝรั่งมีสิทธิ์ได้นะคะ เหม็นสลบนะคะ เหม็นสลบนะคะ เหม็นสลบเขาไม่ให้กินอาหารไทย <chuckles> แล้วทีนี้ก็คือแต่แฟนพิมพ์เคยอยู่ที่ไทยมาก่อน เคยอยู่ที่ไทยมาก่อน เขารู้ว่าเขาไปอยู่บ้านเรา แล้วทีนี้เขาก็ไม่ได้กินอาหารฝรั่งบ้านเขา เขาก็เริ่มรู้สึกเครียดแฟนก็ตามใจนะคะ อย่างต้มปลาร้าพิมพ์จะไปต้มนอกบ้านนะ เพราะอะไร เพราะว่าต่อให้คุณต้มน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เคล็ดลับสารพัดที่ผู้หญิงไทยโพสต์ใน YouTube อะไรคลิปอะไรต่างๆ ต้มคั่วกาแฟคั่วอะไรเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่นะคะ พิมพ์พูดคำเดียวว่าเอาไม่อยู่ ต่อให้คุณต้มเป็นสิบหม้อนะคะ หมายถึงว่าต้มไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มคั่วกาแฟพวกนี้เป็นสิบหม้อยี่สิบหม้อก็เอากลิ่นปลาร้าไม่อยู่ กลิ่นปลาร้ามันรุนแรงกับแทงยุทธิภพมากนะคะ ก็คือต้มแค่สามสิบนาทีหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยต้มต้มไม่ได้นะคะ พิมพ์จึงเลือกที่จะออกไปต้มนอกบ้านนะคะ ต้มนอกบ้านคือต้มปรุงเองนะคะ ปรุงเองแล้วก็ต้มนอกบ้านแค่สามสิบนาที แล้วก็ในส่วนของอาหารรสจัดอย่างพวกกะเพราแฟนพิมพ์ชอบกินนะคะ แฟนพิมพ์ชอบกินเขาเราก็กินได้นะคะ เราก็ทำในบ้านนะคะ ทำในบ้านอย่างทอดปลาเค็มนะคะ บางที <laughs> เตาข้างนอกมันไม่ไม่มันไม่มันไม่ดีมันทอดทั้งในบ้านนะคะ แต่ก็คือคือบ้านพิมพ์ไม่ได้ติดม่านทั้งหลังนะคะ ไม่ได้ติดม่านทั้งหลังดังนั้นกลิ่นมันก็จะไม่ออกมากนะคะกลิ่น <laughs> ดังนั้นพิมพ์จะบอกนะคะว่าเวลาที่เราคุยกับคนไทยคุยกับฝรั่งนะ ต้องดูด้วยนะว่าผู้ชายมีไอเดียกับการกินอาหารของเรายังไง เพราะอะไร เพราะเวลาที่เราไปอยู่เราใช้ชีวิตกับเขานี่มันลำบากมากนะ เห็นผู้หญิงในหลายคนเป็นทุกข์เป็นทุกข์นะ คอมเขียนโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาทุกข์เขาไม่ได้กินในสิ่งที่เขาต้องการ คือมันคิดดูนะชีวิตเราอะเราไม่ได้กินในสิ่งที่เราอยากกินอะมันจะทุกข์ขนาดไหนนะคะกะปิ บางคนนะเกลียดแม้กระทั่งน้ำปลานะคะกลิ่นน้ำปลามันออกกลิ่นน้ำปลากลิ่นกะปิกลิ่นปลาร้ากลิ่นน้ำปลาก็ไม่ได้นะคะฝรั่งบางคนไม่ได้ ดังนั้นก็คือมันเป็นปัญหาสังคมนะพิมพ์จะบอกนะ <laughs> เป็นปัญหาสังคมเป็นปัญหาใน relationship ความสัมพันธ์ ดังนั้นดูดูฝรั่งให้ดีๆนะคะ ว่าว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่นะคะนะคะ ใช่ค่ะ คือกลิ่นกลิ่นพวกนี้มันต้องยอมรับนะว่ากลิ่นในหลายๆคนก็เลือกที่จะผัดกะเพรานะคะเขาทำอย่างนี้นะพิมพ์จะบอกนะคะว่าปกติคนไทยเรานะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่กระเทียมใส่พริกลงไปใช่ไหมผัดผัดแล้วก็โยนหมูโยนแมวลงไป แต่เขาผู้หญิงไทยในหลายคนไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะเขาทำยังไงเขาก็ผัดตั้งตั้งน้ำมันแล้วก็เอาหมูลงไปผัดผัดผัดเติมเครื่องปรุงเติมอะไรหมดเอาขึ้นมาแล้วก็เอามาคลุกกับพริกนะคะคลุกกับพริกกับกระเทียม ที่สดๆนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าหากเอาลงไปในกระทะกลิ่นมันออกสามีด่านะคะ สามีด่าไม่คุ้มเป็นปัญหาครอบครัว เขาก็เลยเลือกที่จะกินอย่างนั้น หากอยากกิน น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกอะไรก็กระเด็นออกไปกินนอกบ้าน นะคะ นั่นแหละคือความทุกข์ของผู้หญิงไทยในหลายคน นี่แหละที่ที่ที่พิมจะเล่าให้ฟังว่า ไอ้ประเภทที่แบบทุเรียนเนี่ย ขนาดทุเรียนนะพิมพ์เอาใส่ตู้เย็นนะ แฟนพิมพ์ยังบอกว่า why we keep doing this ทำไมพวกเรายังพยายามที่จะ พยายามที่เราทำไมพวกเรายังยังยังจะทำแบบนี้อีก เพราะพอดีเขาเปิดตู้เย็นมากลิ่นมันออก นะคะกลิ่นกลิ่นทุเรียนมันออก กลิ่นทุเรียนมันออกเขาก็คือไม่ไม่ happy แล้วนะฝรั่งนะคะในหลายคนก็ไม่ได้ happy นะ <laughs> พิมจะบอกนะคะจ้าพี่ปายนะคะค่ะคุณ นิตวดีค่ะ คุณอุไรนะคะค่ะ คุณจิราพรนะคะ เหนื่อยมากนะคะ มันต้องคุยกันนะคะ คุณรัตานะคะ คือเราไม่มีความสุขนะ เราไม่ได้กินอาหารในบ้านนี่เราคือ คือยังไงอะ บอกไม่ถูกอะ <laughs> มันบอกไม่ถูกอะจ้าคุณออนนะคะค่ะ คุณวิรอนนะคะ ใช่ก็คือกลิ่นปลาร้าก็คือกินบ้าง ไม่กินบ้างนะคะปลาเค็มใช่แรงจริงแรงจริงปลาเค็มปลาร้ากะปิน้ำปลา <laughs> น้ำปลาก็ไม่ได้นะบางคนนะ นะคะน้ำปลาก็ไม่ได้คือบางคน คือเป็นหนักมากนะฝรั่งบางคนเป็นหนักมากนะเราคือคือเราไม่ได้กินอาหารที่เราชอบมันทุกข์มากนะ <laughs> นะคะ แฟนพิมพ์ก็บอกว่าเออก็ไม่เป็นไรอะไรต่างๆก็กินได้อะไรต่างๆแต่เขาทำงี้นะ <laughs> อ่าคุณทอดปลาได้นะ จุดเทียนหอมรอบบ้าน จุดธูป <laughs> เขาเป็นคนจุดนะเขาเป็นจุดแม้แต่กลิ่นปลาไม่กลิ่นปลาคือมันไม่ได้เป็นปลาสดเลยมันเป็นปลาที่แบบว่าเออเหมือน เหมือนมันฟรีซมาแล้วเราก็มามาทำอ่ะกลิ่นมันก็ออกเขาก็ไม่ชอบนะแฟนพิมพ์ก็ไม่ชอบแต่เขาก็ไม่เคยว่านะแต่เขาก็จุด จุดเทียนรอบบ้าน <laughs> คือว่า ว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่อยากว่าว่าไม่ได้ ก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้กินแล้วเราทุกข์นะ <laughs> ใช่ค่ะต้องต้องคุยกันต้องคุยกัน ต้องคุยกันนะคะต้องต้องมีคุยกัน ว่าเฮ้ยมันว่าเป็นแบบนี้นะมันมันทุกข์จริงๆจุดเทียน จุดเทียนมันโรแมนมันไม่โรแมนติกค่ะจุดเทียนเพื่อกันกะปิน้ำปลา <laughs> แต่น้ำปลาแฟนพิมพ์ไม่เป็นนะแต่ฝรั่งบางคนเป็นนะคะจ้าคุณกุลยานะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะเห็นมีคนหนึ่งถามขึ้นมานะเขาบอกว่าฝรั่งโจรเงินมาให้ทาง ทางอ่า Western Union เราให้อะไรเขาบ้าง เราให้แต่ชื่อกับนามสกุลที่ตรงตามหน้าบัตรนะคะเขาบอกว่าให้ที่อยู่ให้อะไรแล้วเขาจะติดต่อยังไง คือเราไปทำ cash pick up ก็คือไปรับเงินที่ธนาคารนะคะธนาคารทุกที่ที่เขา เชื่อมโยงกับ Western Union นะคะเราสามารถที่จะไปรับได้หรือว่า MoneyGram นะคะ MoneyGram เราก็ search ใน Google ดูนะคะว่ารับเงินได้ที่ไหน เพราะว่าพวกนี้มันลิงก์กันทั่วประเทศนะคะทั่วโลกนะคะเราเขาส่งมาจากที่ไหนก็ตามนะคะ แล้วมีคนหนึ่งมาถามนะคะ น่าสนใจเขาบอกว่า เออ เขาว่าไงนะเขาควรที่จะซื่อสัตย์กับฝรั่งไหมกรณีฝรั่งขอเป็นแฟนทางออนไลน์แต่ยังไม่เคยเจอกันนะว่าตัวสมควรที่จะ stick โฟกัสอยู่กับคนเดียวหรือเปล่าเป็นเรื่องที่พูดยากนะ เป็นเรื่องพูดยากพิมพูดคำนี้เลยนะ เพราะไม่รู้ว่าคุณกับผู้ชายนั้นจะมีโอกาสได้เจอกันในชีวิตจริงหรือเปล่านะ คือมันก็เป็นเรื่องพูดยากมากนะ นะคะว่าที่เราไปตกลงเป็นฟงเป็นแฟนออนไลน์กันอะไรต่างๆแต่สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือพิมพ์อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปตกลงค่ะ คุณยังไม่เคยเจอฝรั่งในชีวิตจริง เพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะคลิกกันหรือไม่คลิก นะคะ เพราะอะไรเพราะฝรั่งแต่ละคนเหมือนกับเรากับเขาอะค่ะออนไลน์มัน คือเราไม่ได้โชว์ตัวตนที่แท้จริง เราก็ไม่ได้เห็นเขาเขาก็ไม่ได้เห็นเราในชีวิตจริงนะคะนี่นะคะ <laughs> ก็คือคือมันเคย <laughs> พิมจะเล่าให้ฟังนะ ว่าทุเรียนทำพิษที่เยอรมันหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณแกรนนะคะ กินแล้วงมห้องครัวก็มา <laughs> คือมันเคยเป็นข่าวดังนะในเยอรมันนี่แหละ ที่ จ้าคุณดิวนะคะ ปีที่แล้วนะที่พิมพ์แชร์ในเพจของพิมพ์นะ ที่ <laughs> เขาส่งทุเรียน ส่งทุเรียนพัสดุไปนะคะ แล้วทีนี้ทุเรียนมันกลิ่นแรง <laughs> กลิ่นแรงแล้วทีนี้ก็ พัสดุเป็นลมนะคะ <laughs> เป็นลมแล้วทีนี้ พัสดุไปรษณีย์เป็นลมที่เขา <laughs> เขาเอาทุเรียนไปไว้ใน คือแบบว่าเหมือนคนส่งใช่ไหมนะคะ ที่แบบว่าพักพักไว้ก่อนเขาก็เป็นลม และทีนี้เขาก็แจ้งความกันว่ามันมีมันมีคนตายหรือว่าอะไรหรือฆ่าหันศพหรือว่าอะไรต่างส่งมาเป็นลังอะไรต่างๆ <laughs> เป็นดราม่ากันมากเลยนะคะ สุดท้ายเป็นทุเรียน <laughs> บ้านเราอาจจะอร่อยอร่อยจ้าคุณอ่าบังรูนะ บ้านเราอร่อยนะ แต่เขาน่ะคือเป็นลมนะคะต้องได้ไป โรงพยาบาลอะไรกัน <laughs> นี่คือทุเรียน <laughs> <laughs> จ้าคุณอะ <chuckles> แมวที่บ้านสลบ <laughs> ไม่กินทุเรียน พิมพ์กินอยู่นะ แต่ว่าก็คือนานๆได้กินที นานๆได้กินที เพราะว่ามันแพง <chuckles> แพงแล้วก็หายากด้วยนะคะ ไม่ใช่แพงอย่างเดียวนะ <chuckles> แพงแล้วก็หายากนะคะ นานที ปีหนนะคะ ปีหนึ่งจะได้ พิมพ์ไม่ได้กินทุเรียนมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วมั้งนะคะ เคยซื้อมาเป็นลูกนะ ลูกหนึ่ง สองพันกว่าบาทเป็นลูกนะคะ แล้วกว่าจะแงะนะคะ <chuckles> กว่าจะแงะออกมากินได้นะคะ แล้วแงะออกมาแล้วมันเละนะอยากจะร้องไห้นะคะ เป็นตั้ง ตั้ง สองพัน กว่าบาทนะคะ ไม่ได้กินนะคะ <laughs> เป็นลมเลย ตลกนะคะ <chuckles> หนูน้อยนอนนะคะ ค่ะ คุณวรางศิรินะคะ ก็คือมัน มันคือเรื่องจริงนะ แล้วทีนี้ไม่ได้กินนะ แทบจะร้องไห้นะคะ เสียเงินไปเกือบ เอ่อ สองพัน กว่าบาทไม่ได้กินน่ะ แล้วทีนี้ก็คือเอาเข้าบ้านก็ไม่ได้ <laughs> มันเละ <laughs> แล้วล่าสุดนะที่พิมพ์ได้มาเป็นกล่องนะคะ พิมพ์กินไปสองวัน พิมพ์ไม่กล้ากินเยอะกลัวลูกร้อนในนะคะ กิน กินครึ่งหนึ่งก่อน แล้วทีนี้พอพิมพ์กินอะไรนะ แฟนเหมือนหนูน้อยชอบตดใช่ไหม <chuckles> เขาชอบตดแฟนก็บอกว่าคุณกินอะไร แอบกินอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย และตอนนี้นะ หนูน้อยเหมือนเขาแพ้อาหารทะเล พิมพ์ก็เลยงดกินปลาเค็ม <chuckles> แฟนนี่โคตรดีใจนะคะ โคตรดีใจมากเลยที่ไม่ได้กินปลา <laughs> หากเป็นปลาที่แบบว่าไม่เพิ่ง เพิ่งจะจับมาเนี่ย คือเขา มัน มันจะมีกลิ่นของมันใช่ไหม เขาจะไม่แฮปปี้ <chuckles> พิมพ์งดกินปลามาได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย คือนางแฮปปี้มากนะคะ ลันลาอะไรต่างๆนะคะ ว่า ว่าคือไม่ได้กิน คือพิมพ์ <chuckles> นี่ นี่ขนาดไม่ใช่อาหารแรงนะคะ แค่กลิ่น กลิ่นคาวปลานะคะ ก็เขาก็ไม่โอเคนะคะ กลิ่นคาวอาหารทะเลนะคะ อย่างกุ้ง หมึก ปูปลาอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ คือฝรั่งหลายๆคนไม่ชอบนะ ไม่ชอบพิมพ์พูดเลยนะคะ คือมัน มันเป็นปัญหาสังคมนะ แล้วเราก็ทุกข์ใจนะ เราไม่ได้กินของที่เราชอบนะคะ <laughs> เสียใจนะบางคนนี่คือ กว่าสามีจะยอมรับให้ทำอาหารนะ เขาสร้างครัวตากหิมะนะคะ ไปตากหิมะทำนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ คุณอภัสนานะคะ จากออสเตรเลียนะคะ เป็นยังไงบ้างคะอาหารไทย <laughs> กินทุเรียนในบ้านได้ไหม <laughs> ใช่ค่ะ พี่ปานปานีตนะคะ <laughs> ใช่ค่ะพี่ปายนะคะ คือเขาไม่ให้ คือทำอาหารไม่ใช่ ไม่ใช่ทำอาหาร กินอาหารก็ไม่ได้ บาง เห็น เห็นคุณรัตตาพูดนะคะ ว่ากินอาหารไทยในบ้านก็ไม่ได้นะคะ ใช่ ฝรั่งบางคนกินอาหารไทยในบ้านก็ไม่ได้นะ เรื่องการทำอาหารนี่เลิกคิดไปได้เลย นะคะแต่แฟนพิมพ์กินอาหารไทยที่บ้านเรากินอาหารไทยทุกวันนะคะมื้อเย็น ดังนั้นก็คือจะไม่เป็นปัญหาพิมพ์จะบอกนะคะว่าแค่ไข่เจียวนะคะพิมพ์ไปบ้านปู่พิมพ์นะพิมพ์ทำไข่เจียวกินนะ เขานั้นเหม็นกันนะคะคือมันกลิ่นกระเทียมกลิ่นหอมแดงใช่ไหมเวลาที่มันโดนน้ำมันพืชนะคะกลิ่นมันก็ออกใช่ไหมเขาก็ไม่ชอบกันนะนะคะนี่นี่แค่ไข่เจียวมันค่ะที่คุณนั่นขึ้นมานะคะว่าไข่ตุ๋นใช่ไข่ตุ๋นไข่เจียวไข่เจียวนี่ที่ปลอดภัยนะไข่ต้ม <laughs> โอ๊ยตาย ไข่ต้มกินกับน้ำปลาก็กลิ่นออกนะคะ <laughs> กินกับซอสก็กลิ่นออกนะคะ <laughs> ใช่ค่ะคุณเกรต้องต้องใช่แต่ว่าหิมะมาน่ะเราหนาวนะเราจะทำยังไงบางคนถึงเลือกทำอาหารแบบตุนไว้เยอะๆ เขาทำแล้วเขาก็ฟรีซเอาไว้นะคะแต่อุ่น อุ่นกินก็กินออกอีกโอ้ยเป็นปัญหา <laughs> เป็นปัญหามากนะคะเรื่องอาหารการกินนะดังนั้นพิมพ์จะบอกนะคะเลือกฝรั่งนะดูให้ดีๆนะดูให้ดีๆคุยกันตั้งแต่แรกๆนะคะจะได้ไม่มีปัญหาอ๋อ แต่หากเขาชอบคุณเขาจะยอมนะพิมพ์จะเล่าสู่ฟังตอนพิมพ์ไปเดทที่สองพิมพ์พาแฟนพิมพ์ไป ท่าน้ำตลิ่งชัน พาไปกินปลาเผานางกินนะ นางกินนางเอาใจเราแบบว่าเฮ้ยมันว่าเฮ้ยผมชอบแบบว่าเขาชอบเราเขาก็อยากจะโชว์เผาให้เรากินให้เราดูนะคะว่าเขากินได้อะไรต่างๆแต่แท้จริงนางไม่กินนะคะพอมาอยู่ด้วยกันแล้วคุณถึงจะรู้บางทีมันจะเป็นปัญหาตอนมาอยู่ด้วยกันนะคะเพราะอะไรเพราะว่าช่วงที่คบกันเขาอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเขากินง่ายอะไรแต่ที่แท้จริงอะไม่ได้กินง่ายนะคะกินยากเหมือนกันนะ ดังนั้นนะก็ดูดูไว้ให้ดีๆ <laughs> นี่คือความทุกข์เลยนะทุกข์มากด้วยนะนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้มาเล่าโจ๊กให้ฟังไม่โจ๊กนะเรื่องจริงนะแล้วก็ซีเรียสมากด้วยนะไม่ได้กินในสิ่งที่ชอบเนี่ย <laughs> แฟนพิมพ์นะมันจะมีกะปิบางอัน กะปิบางอันที่มันไม่ได้กลิ่นมันไม่มีกลิ่นนะคะพิมพ์ตามแล้วพิมพ์ทำข้าวคลุกกะปิให้แฟนกินแฟนไม่รู้นะว่าเป็นกะปินะคะก็คือมันไม่มีกลิ่นมันกลิ่นน้อยๆออกนะคะมันไม่มีกลิ่นมากนะ <laughs> แต่กลิ่นปลาร้านี่มันรุนแรงจริงๆนั่นถึงเป็นที่มาให้แบบว่าพวกน้ำปลาร้าเป็นขวดสุนารีแซ่บไหมอะไรต่างๆนะคะขายดีมากในต่างประเทศเพราะอะไรเพราะว่า เมียฝรั่งในหลายคนนะคะซื้อมาเป็นขวดนะคะเอามามาตำส้มตำกินเพราะอะไรเพราะต้มเองไม่ได้นะคะต้มเองไม่ได้ก็ทนกินไปนะ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มา เมาส์สู่กันฟังนะคะก็เจอกันแค่นี้นะคะก็ฝากเพื่อนกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะอย่าลืมใครจะตั้ง คัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งนะคะ add ไลน์ ไอ ดี pimja สี่สิบเอ็ดมาได้นะคะพิมพ์กำลังเร่งเขียนหนังสือเล่มที่สองนะคะแก้เร่งแก้ในบางจุดบาง part นะคะ แล้วพิมพ์ก็ทำเพจนะคะ ปั้นเพจแม่และเด็กนะตอนนี้นะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาแปะให้เพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆไปติดตามกระทืบไลค์ให้ด้วยนะคะ กระทืบไลค์ให้ด้วย <laughs> นะคะ วันนี้ก็ เจอกันแค่นี้นะคะ รอเล่มสองใช่ค่ะ เล่มสองเขียนเป็นภาษาอังกฤษส่วนใหญ่นะคะ เป็นภาษาอังกฤษส่วนใหญ่นะคะ มันก็เลยยากหน่อยนะคะ ต้องต้องหาคนช่วยช่วยแก้นะคะ หลายคนนะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ก็ ไปนอนแล้วนะคะ หนูน้อยนอนแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ